สวัสดีค่ะ BellaNampha นะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวการกู้เงินจากออมสินมาอีกแล้วจ้า ด่วนออมสินปล่อยกู้รอบ 2 50,000 บาท เช็คด่วน มี 5 ขั้นตอนลงทะเบียน ไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับในช่วงที่มีโควิดนะคะ ออมสินก็ได้มีการปล่อยเงินกู้นะคะ รอบแรกไปแล้ว ตอนนี้มาถึงช่วงรอบ 2 เปิดขั้นตอนออมสินปล่อยสินเชื่อ 50,000 บาทรอบ 2 สำหรับผู้มีรายได้ประจำ เช็ควิธีลงทะเบียนที่นี่กันเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อรอบ 2 วงเงิน 50,000 บาทสำหรับผู้มีรายได้ประจำอีกครั้ง หลังจากที่การปล่อยสินเชื่อรอบแรกในช่วงต้นปี 63 นั้น วงเงินเต็มจนต้องปิดการขอสินเชื่อชั่วคราว ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อเสริมสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนั้น ธนาคารออมสินสนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม 20,000 ล้านบาท ด้วยสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ประจำ ปรากฏว่ามีผู้สนใจยื่นกู้จำนวนมากจนเต็มวงเงินในเวลาอันรวดเร็วค่ะ แต่เมื่อธนาคารได้รับเรื่องกู้และเร่งพิจารณาตามกระบวนการสินเชื่อแล้ว ปรากฏว่ายังมีผู้ยื่นกู้ไม่ผ่านเกณฑ์ หรือคุณสมบัติไม่ตรง และไม่มาติดต่อธนาคาร ตามที่ได้แจ้งข้อความผ่าน SMS จึงทำให้ยังมีวงเงินอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ขณะเดียวกันยังมีผู้ได้รับผลกระทบที่สนใจยื่นกู้อีกจำนวนมาก ธนาคารออมสินจึงเปิดให้บริการสินเชื่อนี้อีกครั้ง พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกด้วยการเปิดให้ยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไปค่ะ โดยกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้รวบรวมรายละเอียดและเงื่อนไขทั้งหมดของสินเชื่อสำหรับผู้มีรายได้ประจำรอบ 2 ในครั้งนี้ พร้อมวิธีการลงทะเบียนที่ช่วยให้การขอสินเชื่อของคุณทำได้ง่ายขึ้น ดังต่อไปนี้ค่ะ คุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อ 1. ต้องมีสัญชาติไทย มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปี 2. ผู้มีรายได้ประจำ แต่มีรายได้ลดลงหรือขาดรายได้ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนาโควิด -19 เช่น พนักงานบริษัทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หรือธุรกิจบริการ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเป็นต้นค่ะ 3. เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่แน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ 4. เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารออมสิน 5. มีการตรวจสอบรายได้จากกรมสรรพากรนะคะ เงื่อนไขในการขอสินเชื่อ ข้อ 1 ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืน ไม่เกินรายละ 50,000 บาท 2. อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.35% ต่อเดือน 3. ต้องมีหลักประกัน บุคคลค้ำประกัน 1-2 คน หรือหลักประกันประเภทอื่นที่ธนาคารกำหนด 4. ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้และดอกเบี้ยไม่เกิน 3 ปี 5. ผ่อนชำระ 36 งวด ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือน โดยหักเงินชำระจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้เอง 6. ระยะเวลาอนุมัติเงินกู้ และจะทำสัญญาสิ้นสุดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการจำนวน 20,000 ล้านบาทค่ะ เอกสารที่ใช้ในการขอกู้ของผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะคะ 1. เอกสารส่วนบุคคล 1.1 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านถ้ามี ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี ของผู้กู้และคู่สมรสและผู้ค้ำประกันค่ะ 1.2 เอกสารแสดงสถานภาพเช่น สำเนาใบสำคัญการสมรสนะคะ ถ้ามี 1.3 สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกธนาคารออมสิน หรือบัญชีเงินฝากพื้นฐานของผู้กู้เองนะคะ 2. เอกสารทางการเงิน ข้อ 2.1 สลิปเงินเดือนหรือหลักฐานการรับเงินเดือนเดือนล่าสุดของผู้กู้และผู้ค้ำประกัน กรณีผู้ค้ำประกันไม่ใช่ผู้มีรายได้ประจำประกอบอาชีพอิสระ สามารถใช้บัญชีรับจ่ายย้อนหลัง 3 เดือนโดยอนุโลมได้ 2.2 เอกสารแสดงการเดินบัญชี statement ย้อนหลัง 3 เดือนของผู้กู้และเดือนล่าสุดของผู้ค้ำประกันค่ะ วิธีการขอสินเชื่อนะคะ 1. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th 2. เลือกลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย วงเงิน 10,000 บาทหรือ 50,000 บาท หรือคลิกที่ลิงก์ได้เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับการเข้าสู่เว็บไซต์ธนาคารออมสินค่ะ เมื่ออ่านข้อความตกลงยินยอมแล้วอย่างละเอียด ก่อนคลิกลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ หน้าตาในการข้อความตกลงยินยอมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วให้กดลงทะเบียนได้เลย เมื่อกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวที่ธนาคารกำหนดให้ครบถ้วนตามความเป็นจริงนะคะ และธนาคารจะแจ้งให้มาติดต่อที่สาขา ยื่นเอกสารการขอกู้ที่สาขา และธนาคารพิจารณาเอกสารประมาณ 4-15 วันทำการ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหลักประกันและเอกสารคำขอกู้ครบถ้วนค่ะ สำหรับการปล่อยกู้ของออมสินนะคะ รอบ 2 ก็จะสำหรับของผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ จะปล่อยกู้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท ซึ่งมีการลงทะเบียน 5 ขั้นตอน ช่อง BellaNampha ได้ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับครั้งต่อไปจะทำคลิปดีๆ ออกมาให้กับทุกท่านได้ฟังกัน จะมีสาระอะไรดีๆนั้นรอติดตามชมในคราวต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะและ